สถานีรถไฟหัวหินนะครับตอนนี้ 20:14 น.นะครับ ด่วนพิเศษทักษิณที่37นะครับกรุงเทพสุไหงโกลกกำลังจะเข้าจอดนะครับ ข้างหน้านี่ก็ มีคณะน้องๆนักเรียนนะครับ ชั้นประถมนะครับรอขึ้นขบวนนี้นะครับเยอะเลยนะครับ ก็มาจากพัทลุงนะครับ ขบวนรถมาแล้วนะครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณ10 กว่านาทีนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่า น้องๆนักเรียนจะขึ้น ตู้ไหนนะครับ
ไม่ใช่800
วันนี้ใช้ฮิตาชินะครับ4520นะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นตู้นอนแอร์นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานีหัวหินท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีหัวหินก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลำดับครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุไหงโกลก ในโดยสารพิเศษชั้นต่อไป It is Special Express Train number 37 from Bangkok to Suhai Kolok.
นี่ครับขึ้นตู้นอนแอร์จริงๆนะครับ เพราะว่าน้องๆยังเล็กนะครับ ไปถึงพัทลุงก็ประมาณ 7 โมงกว่านะครับเช้านะครับ เยอะมากนะครับ <laughs> น่าจะ2 คันนะครับ น้องๆเด็กประถมนะครับ มาทัศนศึกษานะครับที่หัวหินนะครับ มาเย็นเห็นลงรถบัสกันมานะครับ2 คันนะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 เมื่อออกจากสถานีหัวหินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังพง สถานีประจวบคีรีขันธ์สถานีบางสะพานใหญ่เป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอ้วังพงก็จอดนะครับแหมไม่ธรรมดานะครับ ด่วนพิเศษด้วยนะครับ น้องๆน่าจะสนุกกันนะครับ ถ้าผมก็ว่า ผมก็คิดไว้อยู่แล้วนะครับว่าน่าจะเป็นตู้นอนแอร์นะครับเพราะจะดู ปลอดภัยกับน้องๆนะครับ ขบวนนี้ไปก็จะมีรถไฟมาอีกทีก็2 ชั่วโมงเลยนะครับ รถด่วน83นะครับ